เอาละครับผมก็สวัสดีคนที่แล้วผมวันนี้ก็อยู่เช่นเดิมคนเพิ่มเติมคือวันนี้เราจะมาลองลง add-on ใน มายคราฟช้าง Craftman Beta นะครับผมโอเคก็คือถ้าเป็น Craftman ปกตินะคือแบบจะลง add-on ไม่ได้ใช่ปะทุกคนคือแบบมันจะลงได้แค่แบบ resource pack อะไรเงี้ยนะครับผมแต่คลิปนี้ก็คือมันเป็น Craftman ที่แบบว่าดัดแปลงแบบมีของแบบประตู DN ประตูอะไรใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็จะเข้าใจนะครับผมโอเคคลิปนี้นะเราจะไปลองลง add-on ดีกว่าครับผมผมยังเจ็บใจกับคลิปที่แล้วไม่หาย คือแบบติดเหลืองมันเกิดจากอะไรอ่ะคือแบบเกิดจากอะไรครับผมแค่ร้องเพลงผมร้องเพลงเพราะไปเหรอทำไมอ่ะทำไมถึงทายกับฉันได้
น่ะ มึงเป็นอะไรชาย เอ้าชายเป็นอะไรไอ้ชาย
ร้องเพลงอย่างนี้ติดแล้วติดไหมฮะพูดแค่นี้ติดเลยก็สิไหมฮะ มันติดเหลืองก็จากอะไรก็ไม่เข้าใจจนปัจจุบันผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับช่างมันดีกว่าโอเคครับวันนี้จะลองลง add-on นะครับผมโอเคคือผมได้ทำการโหลด add-on แล้วครับทุกคนเห็นไหมเห็นแบบมันคือ Plants vs Zombies นะครับผมคือมันจะมีหลากหลาย add-on นะครับเลยจะลองดู add-on นี้นะครับผมโอเคก็ถือว่าเป็นการรีวิว add-on Plants vs Zombies ซอมบงซอมบี้ไปด้วยเลยครับผมนะฮะ โอเคคนเวียดอะไรวะ Kingdom ซีรีส์ Kingdom Netflix อะไรเงี้ยโอเคมาลองดูครับปุ๊บเราใส่ไปแล้วครับปิดไปเลยครับ add-on นี้ก็จะเป็นการใส่แค่เจ้าตัว resource นะครับผมก็จะมีแบบเขาก็จะเพิ่มไปดัดแปลงแบบ entity อะไรข้างในอีกนะครับท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่ามันจะสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นปุ่มแบบหลอกๆที่แบบว่าเราใส่ resource pack หรือว่า behavior ไปเนี่ยใส่ไปแบบใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะดูครับ1 2 3ปุ๊บเราไล่หานะครับผมหาอะไรที่มันแปลกประหลาดนี่ครับ ใช้ได้จริงไว้ทุกคนคือเราสามารถลง add-on ได้นะครับผม ขอย้ำก่อนนะครับว่าอันนี้คือเวอร์ชัน 1.2.0 นะครับผมถ้าเป็นแบบ beta มันจะมีเรียกว่า 1.2.0.18 นะครับผมโอเคคือมันลงได้ไว้ทุกคน อันนี้ไม่ต้องแปลกใจทำไมเห็นเป็นไข่นะครับอันนี้เขาเปลี่ยนแค่ texture นะครับแต่จะมีบางอย่างที่เขาแบบเปลี่ยนไปนะฮะโอเค บางตัวก็คือเพิ่มมาใหม่อะนะฮะทุกคนโอเคเราจะมารีวิวแบบรวดเร็วดีกว่าคือคลิปผมต้องแบบดองคลิปแบบลงช่วงสงกรานต์เลยนะทุกคนนะถ้าช่วงไหนผมไม่ได้ลงคลิปก็ขอไว้ด้วยนะครับผมโอเคเรามาลองดูพวกม็อบต่างๆซิว่าตัวไหนมันเปลี่ยนมั่งหรือเปล่านะครับผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะว่าตัวไหนเปลี่ยนมั่งนะฮะไอตัวพวกเนี้ยไม่น่าเปลี่ยนนะจึ๊บจึ๊บ ไม่น่าเปลี่ยนนะฮะไอตัวพวก monster ต่างๆเนี่ยนะครับโอเคเรามาดูพวกที่เปลี่ยนจริงจริงๆเลยดีกว่านะครับผมจะเป็นเรียกว่า jukebox นะโอเคก็ถือว่าลง add-on ได้ไว้ทุกคน Craftman Beta เนาะ โอเคแล้วก็จะมีนี่นะครับ
โอ้ยเสียงดังเลยวะดูต่อที่มีอะไรอีกอะไรอีกนี่ snowball ครับ texture ที่เขาเปลี่ยนไปเนาะมีอะไรอีกเนาะน่าจะมีอีกนะฮะทุกคนนี่ spawn ครับรู้สึกอันเนี้ยจะเป็นรูป
สิ่งที่เราใช้เนี่ยก็คือเจ้านี่เลยนะครับผม หาก่อนนะนี่เป็นพวกนี้นะครับ เราหยิบมาเลยนะครับหยิบไล่เรียงมาเลยดีกว่าว่ามีอันไหนเปลี่ยนไปหมั่งนะครับผม จึ๊บจึ๊บ เราก็หยิบ Jack in the Box มานะครับมันเรียก Jack in the Box โอเคเรามาดูตัวแรกก่อนว่าเป็นตัวอะไรนะปุ๊บ นี่ มันจะเป็น ตัว ตัวป้องกันอ่ะผมไม่รู้ชื่อมัน potato อ่ะเนี่ยครับมันจะเป็นตัวป้องกันนะทุกคนเห็นปะ มันตัวป้องกันนะครับผมแต่มันมา bug อย่างงี้ผมไม่แน่ใจนะ แม่ง bug เนี่ย bug แบบ bug จัดเลยครับดูตัวต่อไปครับ นี่ครับ คือเป็น potato แบบ skin ดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้เป็นตัวอันนี้ตัวปกตินะครับผม อันนี้แบบตัวปกติแล้วไอตัวที่เหลือคืออะไรไม่รู้นั่นน่ะอัดคลิปอย่างนั้น มันเป็นอะไรในสองตัวนั่นน่ะมันเป็นอะไรของมันวะ นี่ครับอันนี้คือแบบ เราต้องตั้งป้อมปราการไว้นะครับ ตั้งไว้ปุ๊บ นี่ไงเป็นไงเห็นปะ เราว่าการซอมบี้เดินเข้ามานะครับผม เราจำลองสถานการณ์ได้เลยเนี่ย อันนี้ดูตัวสีแดงสิ สีแดงบั๊กนะครับผม สีส้มก็บั๊กมันจะบั๊กอะไรกันนักหนาเนี่ย คือแต่ตัวเอกอะคือไม่น่าบั๊กนี่ไงตัวเอกของเรานะครับผม ไม่รู้ลืมชื่อมาแล้วนะครับทุกคนนะ แต่มึงจะยิงกูให้ได้ใช่ไหมเนี่ยดูมามองดิทุกคน คือมันจะยิงเราให้ได้นะทุกคนนะ เป็นตัวพระเอกเลยอะตัวแบบยิงลูกกันเดียวอะ ยิงลูกกันเดียวนะครับผมตัวนี้ มันจะมีตัวแบบยิงลูกแบบหลายๆลูกนะไอตัวที่ใส่หมวกทหารนะโคตรเท่อะตอนเด็กๆโคตรชอบอะแบบ ตุ้ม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 อะ แล้วก็มีตัวที่มันยิงสามแฉกนะครับผมแต่สามแฉกนี้ ไม่ค่อยเท่เท่าตัวสามหัวนะที่แบบ ไอตัวทหารนะหมวกสามหัวเท่กว่าตัวสามหัวโอ้ยพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
ฟังแล้วกูงงนะมึงรู้ไหมนี่
โอเคดูต่อไปครับ จึ๊บสีฟ้านี่ตัวอะไร ไอตัวน้ำแข็งน่าจะสองเนี่ยไม่อันใดอันหนึ่งอะไม่ลาพีลาซูรี่ก็ไรบูเดย์นะฮะ โอเคดูดิฮะปุ๊บใช่ไหมนี่ไงตัวน้ำแข็งนะไอตัวนี้จะคล้ายกับเจ้าตัวคล้ายๆกับเจ้าตัวนี้เนาะ แต่ไอตัวนี้มันจะพัฒนา175บาทไอตัวนี้175ดวงอาทิตย์นะครับ ตัวนี้125ดวงอาทิตย์นะครับผม ผมจำไม่ผิดแน่นอนผมเล่นบ่อยตอนเด็กๆไอตัวพวกนี้50ดวงอาทิตย์นะครับผมใครแฟนมันแท้เนี่ยจะรู้กันเลยว่าผมพูดไม่ผิดแน่นอนอันนี้175พอเรายิงมันก็จะ slow นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองให้มันยิงกับซอมบี้นะฮะ อันนี้อะไรโอ้ยมันจะ เป็น potato skin อะไรนักหนาเนี่ย
เลิกเลยครับ เลิกมาแล้วไม่เล่นละไม่เล่นละโกง
skin ทุกอันเลยไอ้นี่มันเทพทูป่าวะใส่ skin หมดเลย คือแบบ ไอ้ตัวม่วงอยู่ไหนวะหน้าผมหาก่อนครับ ไอ้ตัวนั้นมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ ผมหยิบมาหมดแล้วเหรอ เฮ้ยไอ้ตัวนั้นหายไปไหนวะมันมีตัวไอ้ม่วงด้วยอ่ะเอ้าเอาจะไปจะ โอ้ยมีตัวนี้ ไอ้ตัวนี้25ดวงอาทิตย์เดินเหยียบนี่ปุ้งเลยนะฮะ ผมจะลองปรับเซิร์ฟเวอร์ดิไอ้พวกนี้ไม่น่ายิงเราหรอกนะ มันจะยิงเราได้ไงเราเป็นคนปลูกมันเว้ย ผมว่าได้ปุ๊บ เสียววะเฮ้ยเฮ้ย what อ้าว อ้าว ไม่เหมือนที่คุยไว้นี่หว่า What What เดี๋ยวนะ โอ้โห แล้วกูลอยปะเนี่ย กูลอย มาเปลี่ยนแค่ texture ทุกคนครับ คือมันเปลี่ยนแค่ texture ครับไง คือแบบ มันไม่สมจริงอะทุกคน ก็เวอร์ชันอย่างเงี้ย อย่าไปเอาอะไรมากเลยนะครับผม เขียนแค่ texture แม่งกลายเป็นความสามารถ shulker เฉย ผมหาตัวตัวอื่นหน่อยไอ้นี่ก็ยิงจังเลย หาความสามารถตัวอื่น
A few moments later.
ไอตัวเนี้ยไอตัวที่มันยิงตอนคืนอ่ะ ตัว0 บาทอ่ะ ฟรีอ่ะ ตัวไหนวะ ผมหาไม่เจอจริงๆนะทุกคน เจอแล้ว ต้องใช้สีชมพูนะครับ พิงแดงนะครับผม ผมชอบการดีไซน์ของเขานะแบบ มันไม่ใช่แบบว่าเป็นตัวแบบ เหลี่ยมแบบแปลกๆอะไรเงี้ย แต่เขาทำออกมาดูดีเลยเห็นปะ เหมือนเลโก้อ่ะ ผมว่าตัวที่ผมชอบแบบเขาดีไซน์สุดนะ ผมว่าน่าจะชอบไอ้ตัวเนี้ย ที่เขาดีไซน์สุดนะ มันน่ารักดีนะครับ ชื่ออะไรผมไม่รู้นะ แต่รู้แค่25ดวงอาทิตย์ ไอเนี้ย0ดวงอาทิตย์ก็คือไม่ต้องใช้นะครับ มันจะมีตัวไอตัวเนี้ยแบบร่างสองเลยทุกคน มันจะเป็นแบบตัวยาวขึ้นมาอีกอะ เด็กรุ่นใหม่ไม่น่าทันแล้วอะ คือเกมมัน2009อะ2009หรือ2008นี่แหละ นะครับผม ผมวางซอมบี้นะครับ กูวางไปก็เท่านั้นอะเปลี่ยนแค่ texture นะ ดูทรงแล้ว ดูสิ มันยิงไหมน่ะนะ เฮ้ย มันยิงนะเนี่ย เห็นปะปากมันขยับอะทุกคนดูดิ ทุกคนดูดิปากมันขยับเห็นปะ ดูดีๆ ดูดีๆ ปากมันขยับดูนะ เห็นปะ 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 ปากขยับ แต่มึงยิงอะไรก่อนฮะ ยิงอะไรก่อน นะครับ ยิงอะไรก่อน โอเค ผมต้องเอาลูกจำลองมาปะเนี่ย โอเคนะครับ คลิปนี้ add-on ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้แหละนะ texture ออกมาดูดีเลยนะครับ แต่ประเด็นคือมันไม่ยิงแค่นั้นแหละนะ ผมเซ็งตรงนี้แหละ ประเด็นคือมันไม่ยิงนะครับ โอเค พวก spawn มันไม่น่าเปลี่ยนนะ ซอมตัวอื่นๆอะ ตัวอื่นๆมันไม่น่าเปลี่ยนนะทุกคนนะ โอเค มันไม่เปลี่ยนนะฮะทุกคน มันเปลี่ยนแค่ เจ้า plant เนาะ มันเพิ่ม plant เข้ามานะ ซอมบี้ก็มีอยู่แล้วอะโอเคนะผม ก็ถือว่าลง add-on ได้นะโปรตามปกตินะผม มารีวิว add-on เนี่ยดูทรงแล้ว ก็ใช่แหละ รีวิว add-on ครับผม โอเคสำหรับใครชอบอย่าลืมจะกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคสวัสดีบ๊ายบายครับบ๊ายบายยี่เดี๋ยวขอบคุณที่ชมจอครับบ๊ายบายผมจะดองคลิปเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูสงกรานต์นะครับผมโอเคบ๊ายบาย